ครับกับสวัสดีครับกับสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาตอนกิ่งนะ เอ่อตอนกิ่งฝรั่งนะครับอันนี้ก็ได้เก้าเดือนละสิ้นเดือนนี้ก็เก้าเดือนละนะครับ สิ้นเดือนเอ่อเดือนนี้เดือนอะไรเดือนกันยา นะครับ สิ้นเดือนนี้ก็โอ้ไม่ใช่แปดเดือนครับแปดเดือนเต็มนะครับ วันนี้ก็มาตอนกิ่งนะครับเอ่อต้นหนึ่งผมจะตอนอยู่ประมาณสองกิ่งนะครับ อยู่ในนี้มีราวๆแปดสิบต้นนะมันได้มันมันได้มันก็จะได้ประมาณร้อยกว่ากิ่ง นะครับ บางต้นก็ไม่ได้ตอนแหละ เพราะว่าเออ เออมันต้นเล็กอยู่นะครับ อย่าง โอ้ อย่างต้นอย่างเงี้ยครับ มันก็ต้นเล็กอยู่นะครับ ต้นเล็กอยู่ อันนี้เป็นเฟิร์นนะครับ ต้นหงมีนะครับ ผมตอนของผมเองแหละนะครับเอาตอนอยู่ข้างบนแล้วก็เอามานะครับ เอามาเอามาไอ้นั่น เอามาเสียบไว้นะครับ อันนี้เป็นกิ่งของผมเองนะ เป็นกิ่งตอนของผมเองนะครับ วันนี้ก็มาตอนกิ่งนะครับ เอ่อผมตอนไว้เยอะแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว มาเริ่มกันเลยนะครับนะเดี๋ยวตอนเสร็จเดี๋ยวค่อยดูกันนะครับ อ่าอุปกรณ์ผมก็มีอันนี้ก็เป็นขุยขุยมะพร้าวนะครับขุยมะพร้าวขุยมะพร้าวใส่น้ำนะครับ ปั้น ลองค่อยๆใส่น้ำไปเรื่อยๆนะครับ เป็นขุยมะพร้าวนะครับขุยมะพร้าว ใส่น้ำเรื่อยๆไปแล้วก็ลองปั้นดูนะครับ ปั้นดูว่าเอ่อถ้ามันมีน้ำนะครับ ออกมาประมาณตามง่ามมือนะครับ ตามง่ามมือแล้วก็เออ เออประมาณนั้นแหละนะครับ แล้วก็ใส่เอ่อ ถ้ามีน้ำยาเร่งรากก็ใส่น้ำยาเร่งรากเข้าไปนะครับ น้ำเอาน้ำผสมน้ำยาเร่งรากนะครับ น้ำน้ำผสมน้ำยาเร่งรากแล้วก็ราดราดแล้วก็คนคนคนไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็นถุงที่กรอกไว้แล้ว นะครับ เอ่อไอที่ตอนไว้แล้วก็มีนะครับเยอะๆเลย ประมาณนี้นะครับ เตรียมถุงประมาณนี้แล้วก็มีดครับ อันนึงแล้วก็มีเชือกฟางนะครับ เชือกฟาง พี่เชือกไม่มัดนะครับ เชือกฟางมีดนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ ตอนแรกก็หากิ่งตอนนะครับ กิ่งที่เราต้องการนะครับ กิ่งที่เราต้องการผมก็ อ่าปาดมาแล้วแหละนะครับ เพื่อไม่เสียเวลานะครับ ผมก็ ปาดหั่นหั่นก็ประมาณเซนหนึ่งนะครับ ประมาณเซนหนึ่งนะ ก็ประมาณเซนหนึ่งแล้วก็เอาเอ่อ เอ่อ เอาขุยมะพร้าวนะครับ เอาขุยมะพร้าวนะครับ ใส่ถุงนะครับ ใส่ถุง ของผมก็จะทำประมาณนี้นะเชือกก่อนนะ เอาขุยมะพร้าวนะครับ ใส่ถุงนะครับ ใส่ถุงแล้วก็ประมาณนี้แหละ นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นถุงประมาณถุงห้าคูณแปดนะครับ ที่ผมใช้อยู่นะครับ ก็จะพับพับครึ่งนะครับ ครับแล้วก็กรีดนะ กรีดตรงกลางนะครับ ผมกรีดตรงกลางนะครับ ผมไม่ได้นั่นนะ ผมไม่ได้เอ่อมัดนะครับ ผมไม่ได้มัด แล้วก็เอาถุงขึ้นมานะครับ กรีดแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ ผมไม่ได้ใส่กิ่งดำนะ เอ่อบางคนเขาก็ใส่กิ่งดำกันนะครับ เอาตรงที่ตอนนะครับขูดออกแล้วก็ขูดเยื่ออย่าลืมขูดเยื่อออกนะครับเยื่อเยื่อของเอ่อของฝรั่งนะครับ อันนี้เป็นตอนฝรั่งนะครับเสร็จแล้วก็เอาถุงครอบเข้าไปนะครับ อันนี้อันที่เป็นปลายถุงนะครับถุงครอบเข้าไปอันที่เป็นปลายถุงเราก็มัดนะครับ พันไปรอบๆเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เอาเชือกมานะครับ เส้นหนึ่งปล่อยให้ฝั่งหนึ่งยาวฝั่งหนึ่งสั้นนะครับ มาแล้วก็พันรอบ อีกฝั่งหนึ่งนะครับแล้วก็ดึง นะ ดึงมันจะมีน้ำออกคายออกมาจากต้นมะพร้าวนะครับ เอ้ยกากกากขุยมะพร้าวนะครับดึงแล้วก็ พอดึงเสร็จแล้วก็เอามารอบนะครับรอบมาฝั่งนี้นะครับ ดึงรอบอีกฝั่งหนึ่งเหมือนเอ่อเหมือนแหนมนะครับเหมือนท็อฟฟี่อะไรประมาณนั้นนะครับ มาแล้วครับแล้วก็ดึงมาก็พอถึงฝั่งที่มันชนกันเนี่ยเราก็ ดึงรอบหนึ่งนะครับแล้วก็พันไปนะครับ รอบหนึ่งแล้วก็ดึงนะครับ รอบหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วก็ฝั่งนี้นะครับมันอาจจะคลายหน่อยเราก็ดึงรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็มามัดกันนะ มัดมัดตายเลยนะครับมัดตายเลยนะครับ อ่ามันก็จะเป็นกากบาทนะครับกากบาทอยู่ตรงกลางตุ่มนะครับ ก็จะเป็นกากบาทอยู่กลางตุ่ม อ่าก็จะประมาณนี้นะครับมัดตายไปเลยผมมัดสักสามรอบประมาณสามรอบนะครับ นะฮะ ตายไปเลย ยาวก็ <laughs> อันยาวก็ปีดตาดอกนะครับอยากให้มันสวยๆนะครับเราก็หมุนนะครับหมุนด้านบนขึ้นนะครับ นี่มันก็จะสวยแหละนะครับนี่ประมาณนี้หลบๆหน่อยก็จะสวยแหละครับ อ่า ก็ตอนก็ประมาณนี้ครับวิธีตอนของผมก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้แหละนะฮะนี่ตุ้มตอนนะครับอืม ตุ้มตอนผมผมก็จะทำอย่างนี้นะครับ <coughs> เดี๋ยวไปดูตุ้มอื่นๆกัน นะครับ เอ้ ต้นนี้ท่านในตอนนะ ควาน โอ้ตาย <laughs> ต้นนี้ท่านในตอน <laughs> อันนี้ท่านในตอนนะ แล้วตอนมึงผมก็อันนี้ผมก็ ทำแผลไว้แล้วครับทำเอ่อเห็ดแผลตอนไว้แล้วนะครับ รอตอนอย่างเดียวเดี๋ยวแฟนผมก็จะมาหุบนะครับ นะครับอันนี้ที่ตอนไว้แล้วนะครับอันนี้มี นี่ไง นี่ไงกิ่งหนึ่งไหม ข้างบน นะครับเดี๋ยวแฟนผมก็จะมาเห็ดนะครับนี่ตอนไว้แล้ว นะครับอันนี้ก็อยู่จะอยู่ประมาณนี้ นี่ฮะก็จะมีสวยบ้างไม่สวยบ้างครับแล้วแต่ อันนี้ ฝั่งนู้นก็จะตอนไปเมื่อวานนะครับตอนไปเมื่อวานนะฮะ ฝั่งซ้ายมือซ้ายมือซ้ายมือนี่ยังไม่ได้ตอนนะครับ ซ้ายมือนี่ยังไม่ได้ตอน นะฮะ ก็ตอนตอนเอ่อ ที่จริง ฝรั่งผมเนี่ยยังยังยังไม่ได้ไว้ยังไม่ได้เอาลูกนะครับยังไม่ได้เก็บผมเริ่มผมจะเริ่มเก็บลูกแล้วครับเอ่อเด็ด เด็ดดอกไปรอบสุดท้ายไปแล้วนะครับดอกมันเด็ดดอกมันรอบสุดท้ายไปแล้ว แล้วก็เอ่อ เด็ดดอกรอบสุดท้ายไปแล้วแล้วก็เอ่อ เด็ดยอดรอบสุดท้ายไปแล้วครับประมาณปลายเดือนนะครับประมาณปลายเดือนเอ่อ ปลายเดือนเอ่อเดือนตุลานะครับปลายเดือนตุลาน่าจะเริ่มได้ห่อนะครับเพราะว่าบางต้นก็ จะมีดอกขึ้นมาแล้วนะครับเริ่มเริ่ม ก็เบ็ดเสร็จก็ แปดเดือนครับ เก้าเดือนเก้าเดือนนะครับจะผมก็เริ่มเอ่อ เอ่อใส่หน่วยมันนะครับเริ่มไว้หน่วยครับเดี๋ยวเดี๋ยวลองเบิ่งนะครับ ก็ต้องศึกษากันไปอีกนะครับว่าไว้หน่วยเฮ็ดจังใดนะครับ เอ่อ ไว้ลูกเราต้องทำยังไงนะครับต้องใส่ปุ๋ยอะไรนะครับเพื่อจะให้ลูกมันโตนะครับเพราะว่าผมก็มีแปลงทดลองอยู่ทดลองมาก็ โอ้กี่หลายเดือนแล้วนะครับ ก็ยังไม่ค่อยสำเร็จมาเท่าไหร่นะ นะฮะ ก็จะประมาณนี้ครับตุ้มตอนผมตอนต้นต้นละสองอ่า สองตุ้มนะครับ นะ ผมตอนต้นละสองตุ้มนะครับ ตอนไว้แค่ต้นละสองตุ้มเพราะว่าเออจะเก็บจะไว้ลูกด้วยนะครับเอารวมๆเบ็ดเสร็จก็อยู่ประมาณ ร้อยกว่าตุ้มนะครับร้อยกว่าตุ้มผมเอาไว้ขยายเอ่อปีหน้าปีหน้าปีใหม่น่าจะเริ่ม น่าจะเริ่มได้ขยายนะครับหลังจากเกี่ยวข้าวเสร็จก็ขอ เอ่อบอกแม่ไว้ขอที่ไว้นะครับขอที่ไว้ว่าจะปลูกฝรั่งเพิ่มนะครับ ปลูกในไหหน้านะครับ ในรอ รอเบิงว่ามันสิเป็นยังไงนะครับ ปลูกอยู่ไหหน้านะครับ ซิดานะครับอันนี้เป็นฝรั่งไส้แดงนะครับผมก็ขยายอีกนะ เอ่อถ้าถามเรื่องตลาดนะครับ ยังไม่มีตลาดใดๆนะครับ เพราะว่า บ่ได้ถ้าได้สนใจเรื่องตลาดตอนนี้สนใจแค่ว่าเฮ็ดให้มันออกลูกเฮ็ดให้มันติดลูกก่อนนะครับ เฮ็ดให้มันติดลูกก่อนแล้วก็ซุ่มที่ขยายไว้ก็ ถ้ามีคนซื้อก็ขายครับถ้าลองลองทักเข้ามาเลยครับถ้าสนใจเอ่อปีใหม่น่าจะมีหักนะครับหักออกมานะครับน่าจะ ใส่ตุ่ม นะครับขายเป็นตุ่มก็ขายครับขายเป็นถุงก็ขายนะครับ แต่มีคนซื้อนะครับ <laughs> โอเคครับผม ขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณทุกคนครับขอบคุณจริงๆขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับขอบคุณครับ